สวัสดีครับเปเป้ละลายพันธุ์นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงน้ำหอมกลิ่นที่ผมเปิดคลิปมาเนี่ยอาจจะดูว่ามันแบบว่ามีความแบบวาบหวามหวือหวาหน่อยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วนี่คือผมแค่จะล้อไปกับคอนเซปต์ของความเป็นน้ำหอมกลิ่นแบบกลิ่นนูดนะคำว่านูดในที่นี้คือหลายๆคนพอได้กลิ่นแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือการแบบว่ามาเปลือยกายหรือจะเป็นการแบบว่ามาแบบว่าเปลือยเปล่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วนะครับหากเราจะตีความครับให้มันแบบเป็นไปตามคอนเซปต์ของทางแบรนด์ MITH เขาแล้วเนี่ยครับน้ำหอมกลิ่นนูดตัวนี้ครับจะเป็นกลิ่นที่ผมมองว่ามันจะเป็นการแบบว่าเปิดเผยกลิ่นกายที่แบบหอมแบบสะอาดสะอาดหอมแบบว่ามีความแบบน่าสนใจมีความดึงดูดอะไรแบบนั้นและมันก็มีเสน่ห์เซ็กซี่เย้ายวนแบบนั้นเลยครับ และสำหรับความหอมของไอ้เจ้านูดตัวนี้ครับก็คืออยู่ในมือของผมแล้วนะจะบอกว่ามันเคยแบบเป็นน้ำหอมตัวที่แบบหลายๆคนตามหาแล้วก็เหมือนกับแบบเป็นการแบบกวาดล้างสต็อกไปจนแบบว่าหมดเกลี้ยงสต็อกเลยและเขาก็มีการแบบว่า restock แบบว่าอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งผมไม่แน่ใจนะและตอนนี้ครับทางแบรนด์เขาเนี่ยก็มีการแบบเปลี่ยนสีสันของแพ็กเกจใหม่ข่าวมีมาให้ผมเห็นคือแบบว่าเป็นขวดใสบ้างอะไรบ้างขวดใสก็เหมือนกับว่าจะมีอยู่นะแล้วก็เหมือนกับได้ไปเนี่ยคือบางคนบอกว่าเฮ้ยไอตัวขวดใสมันดูแบบเซ็กซี่ดูแบบว่ามีอะไรแบบให้น่าสนใจมากกว่าตัวขวดที่เป็นตัวที่แบบสีชมพูพาสเทลแบบเนี้ยตัวที่ตั้งต้นที่ออกมาตอนแรกๆและสำหรับล่าสุดเลยเนี่ยคือทางแบรนด์เขาก็เอาไปบรรจุไว้ในขวดออกสีแบบสีแดงๆนะครับแดงทับทิมนะแดงใสๆก็สวยดีไปอีกแบบนึงแต่ในความเป็นกลิ่นของนูดเนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่ในขวดแบบไหนสีสันแบบใดนะครับมันก็ยังคงคอนเซปต์ของการแบบว่าตีโจทย์แตกโพละไปเลยว่ามันคือกลิ่นหอมแบบแนวแบบเซ็กซี่นะครับมีความหอมสะอาดติดผิวออกแนวแบบ musky เหมือนกับกลิ่นแป้งๆที่หอมติดผิวติดตัวที่มันแบบว่าเหมือนกับเป็นการตรึงความคำว่านูดอย่างเงี้ยนูดในที่นี้ก็บางคนอาจจะมองว่าเปลือยเปล่าจะบอกว่าเป็นแบบนั้นก็ได้ก็ว่าได้นะเอาจริงๆแล้วเนี่ยแต่คือในเนื้อกลิ่นเนี่ยจะมีความเหมือนกับแบบว่าเป็นการเหมือนกับแบบเผยกลิ่นผิวที่มีความหอมละเมียดละไมละมุนคือมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเป็นกลิ่นที่หอมออกแบบน่าสัมผัสน่าเข้าไปแบบทำความแบบทำความรู้จักหรืออยากจะทนุถนอมอยากจะเข้าไปสัมผัสใกล้ๆคือไอ้คำว่านูดในที่นี้ของ MITH เขาเนี่ยครับกวางตานบีชนะครับเขาได้มีการฝากฝังเนื้อกลิ่นเอาไว้ให้แบบมันคงเข้ากับคอนเซปต์และมันก็สมแล้วมากๆเลยที่ว่าไอ้เจ้านูดของ MITH นะครับเป็นน้ำหอมที่แบบว่าเป็น most wanted ที่เหมือนกับว่าทำให้แบบเขาเรียกว่าครับลบล้างนะครับในเรื่องของ น้ำหอมตัวที่ขายดีอย่างตัวก่อนเนี่ยคือตัว Mystery for Him ใช่ไหมตัวนั้นก็ขายดีมากๆแต่พอเป็นตัวนี้มาแล้วเนี่ยก็คือแบบโอ้โหแบบแซงแบบล้มล้าง <laughs> ทำให้แบบว่ามีสถิติใหม่ๆของทางแบรนด์เขานะว่ามันขายดีมากๆอะไรแบบนั้น ทีนี้ในเรื่องของเนื้อกลิ่นนะครับของคำว่า NUDE เนี่ยคืออย่างที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้แบบโอ้โหมันไม่ได้แบบเปลือยเปล่า naked อะไรแบบนั้น แต่มันคือกลิ่นที่ พร้อมที่จะเผยกลิ่นหอมๆนะครับที่มันติดผิว แล้วก็มันคือกลิ่นที่เป็นความแบบเป็นความหอมที่แบบมันเป็นกลิ่นหอมๆที่มันหอมแบบใครที่อยากใช้น้ำหอมและเป็นกลิ่นหอมที่แบบติดกับผิวของเราครับความทนนานนะครับในเรื่องของการกระจายตัวอะไรต่างๆนะครับ NUDE ของ MITH ตัวนี้คือแบบให้อารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นให้ประสิทธิภาพอะไรต่างๆได้อย่างครบถ้วนนะครับผมมองว่ากวางตันบีชนะครับฝากแบบลวดลายนะครับฝากฝีไม้ลายมืออะไรต่างๆเอาไว้ให้กับน้ำหอมของ MITH ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า สุดๆไปเลยนะครับทำออกมาได้ดีมากๆอย่างตัวผมเองเนี่ยครับผมก็มักที่จะสื่อสารของความเป็นน้ำหอมอย่างตัวที่ผมชื่นชอบเนี่ยมันก็มักที่จะเป็นน้ำหอมแบบสายสดชื่นเป็นแนว aquatic นะครับเป็นแนวแบบ water นะครับเป็นแนวแบบ marine อะไรแบบนั้น salty อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่ในความแบบว่าบางอารมณ์ของผมเองเนี่ยครับอย่างน้ำหอมสักขวดนึงที่ผมอยากจะใช้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นกลิ่นที่แบบออกแนวแบบ musky แป้งๆหรือว่าเป็นกลิ่นแบบ soapy ผมมองว่าไอ้เจ้า NUDE ของทาง MITH เขาเนี่ยครับก็ทำออกมาได้แบบน่าสนใจและผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคดีเลยแหละนะอย่างในโลกของน้ำหอมเนี่ยที่ผมคุ้นเคยเนี่ยกับความเป็นแบบ musky เนี่ยผมจะคุ้นเคยกับน้ำหอมแบรนด์ดังๆของดีไซเนอร์แบรนด์อย่างเช่น Narciso Rodriguez เนาะเขาจะเด่นมากๆในเรื่องของความเป็น musky นะแล้วก็จะมีอีกหลายๆตัวนะครับที่เราอาจจะคุ้นเคยกันแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยกลิ่นแนวแบบ musky เนี่ยคือมันจะให้ความหอมที่เราจะรู้สึกได้แล้วว่ามันติดทนที่ผิวของเราแล้วก็มันให้ความคาดหวังของการแบบติดทนนานอะไรต่างๆเนี่ย performance ก็คือมันจะดีมากๆอยู่แล้วในน้ำหอมของความเป็นแบบประเภทแบบนี้นะและ NUDE เองเนี่ยก็คือทำออกมาได้ตรงกับคอนเซ็ปต์มากๆเลยนะ บางคนน่ะอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้ว NUDE เนี่ยมันเหมาะกับใครมันคือกลิ่นแนวแบบเผยผิวมันเหมาะกับสาวๆมากกว่าหนุ่มๆหรือว่าผู้ชายหรือเปล่าผมจะพูดยังไงดีล่ะคือในโลกของน้ำหอมเอาจริงๆแล้วนะครับพวก user หรือว่ากลุ่มผู้ใช้น้ำหอมที่เขาแบบเป็นแบบโอ้โห perfume mania คือแบบว่าใช้กันแบบว่าเป็นล่ำเป็นสันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือหลายๆคนก็จะพูดกันว่า มันไม่ได้เป็นการระบุเพศในขนาดนั้นนะน้ำหอมกลิ่นที่แบบอย่าง musky เนี่ยหลายๆคนก็จะมองว่าผู้ชายใช้ได้นะครับผู้หญิงใช้ดีดีอยู่แล้วนะแต่ผู้ชายคนไหนจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมีความหอมที่มันให้ความรู้สึกแบบออกแนวแบบอะไรแบบอารมณ์แบบที่มันติดผิวแล้วมันแบบออกแนวแบบ มันจะดูว่าเฮ้ยมันจะผู้หญิงไหมอะไรไหมคือมันก็ไม่นะแต่มันก็ให้ความรู้สึกความหอมๆอีกแบบในแบบความรู้สึกที่แบบว่า มันก็ได้อยู่นะผู้ชายใช้ได้อยู่ที่นี้คือว่าได้จริงๆอะไรเงี้ยนะคือจะพูดไงล่ะแฟนๆของ MITH นะครับหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ใช้น้ำหอมนะแล้วได้ไปสัมผัสกับไอ้เจ้า NUDE ของ MITH เนี่ยหลายๆคนก็จะบอกว่าเฮ้ย มันเป็นแบบว่า perfume of the year เลยของแบบอะไรแบบนั้นนะที่ผมได้ยินมานะหลายๆคนก็จะมาถามผมพี่เป้น้ำหอมของ NUDE พี่เป้ไปลองมาหรือยังอะไรเงี้ยจริงๆผมได้ NUDE ตัวนี้ผมมีอยู่มาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เขาเปิดตัวแล้วแต่ผมยังไม่ได้แบบมีจังหวะในการทำรีวิวบ้างอะไรบ้างหลายๆคนก็จะถามถึงว่าเมื่อไหร่พี่เป้จะมาทำรีวิวน้ำหอมอะไรเงี้ยนะแล้ว NUDE เนี่ยครับของ MITH เนี่ยพี่เป้ทำรีวิวหรือยังนะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาคนที่เห็นผมเนี่ยก็มักที่จะเห็นว่าผมนะชอบรีวิวน้ำหอมของ MITH นะคือจะพูด มันจะพูดแบบไหนดีอะ คือมันไม่ได้มองว่าผมเป็นแบบอะไรอะไรก็ MITH อะไรแบบนั้นนะแต่คืออย่างกลิ่นไหนที่ผมชื่นชอบอะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันใช่อะผมก็จะพูดถึงผมก็จะเอ่ยถึงมันอะไรเงี้ยนะแต่กลิ่นไหนที่แบบผมแบบเฮ้ยมันไม่ใช่มันอะไรผมก็จะไม่ได้พูดอะไรถึงเขาเลยนะ <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะแต่เอาเป็นว่าสำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบน้ำหอมแนวแบบ musky เนี่ยผมบอกเลยว่า NUDE เนี่ยคือตีโจทย์นั้นเข้าคอนเซปต์นั้นได้อย่างแบบว่าคงเส้นคงวามากๆและก็คือในแบบในความรู้สึกของคนที่แบบอยากจะได้กลิ่นที่มันหอมแบบติดทนนานได้ performance ดีๆเนี่ย NUDE ก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะเหมาะกับคุณแน่ๆนะแล้วก็ผู้ชายอยากจะใช้จะเขินอายไปไหมผมว่ามันก็มีความเป็นผู้หญิงที่มีความทะมัดทะแมงดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่าผู้ชายใช้ได้นะครับหรือผู้หญิงที่จะมีแบบอ่อนหวานมันอาจจะไม่ได้แบบ floral จ๋าแบบแนวกุหลาบลิ้นจี่หรืออะไรแบบนั้นที่แบบตระกูลเบอร์รี่ที่ผู้หญิงสาวๆที่จะแบบว่าทวินหาแต่ผมมองว่าถ้าเกิดคุณอยากมีกลิ่นหอมแบบหอมนวลๆหอมติดผิวอะครับและดูแบบว่ามันมีความละเมียดละมุนละไมอะไรแบบนี้ผมบอกเลยครับว่า NUDE เนี่ยคือน้ำหอมที่ ให้อะไรกับความรู้สึกแบบนั้นกับคุณแบบเติมเต็มคุณได้แน่ๆนะ กับการใช้งานของผมเนี่ยนะไอ้เจ้า NUDE เนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องของ performance ก็คือมันเกินคาดนะสำหรับผิวผมนะและผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็จะรู้สึกแบบผมไม่ต่างกันนะมีคนที่เข้ามาพูดคุยกับผมเนี่ยเขาก็จะเซไปกันว่าเฮ้ยชอบมากเลยอะไรเงี้ยนะมันทนดีพี่ว่าไหมอะไรเงี้ยนะก็จะอารมณ์ประมาณแบบนี้อย่างขวดที่ผมถืออยู่เนี่ยคือจริงๆไม่ใช่ของผมนะเป็นของน้องสาวเป็นของน้องที่สนิทกันนะครับแล้วก็ผมก็เหมือนกับแบบ ให้เขาเนี่ยได้ไปลองที่เคาน์เตอร์แล้วสุดท้ายคือเขาก็ชอบและเขาก็จัดมาเนี่ยครับ <laughs> วันนี้ผมก็เลยแบบมาเที่ยวที่บ้านเขาจริงๆของผมก็มีครับขวดของผมอยู่ที่บ้านนะแต่วันนี้คือผมแบบแวะมาหาน้องนะก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวขอพี่เป้ยืมหน่อยเดี๋ยวจะขอทำรีวิวนิดนึงอะไรเงี้ยนะก็เลยได้ฤกษ์งามยามดีนะครับมาพูดถึงไอ้เจ้า NUDE ของ MITH สักทีหนึ่งนะหลายๆคนที่รออยู่ก็ ผมจะไม่มันพูดอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วแต่เอาเป็นว่า คือ ในเรื่องของการตีความของความหอมเนี่ยมันคือการสื่อสารในการบอกในการรีวิวไปในช่องทางแบบวิดีโอแบบนี้มันไม่เห็นกลิ่นนะครับเพียงแต่ผมสามารถจะบอกได้เพียงว่ามันให้ความรู้สึกแบบไหนอย่างไรแค่นั้นเองนะแต่ถ้าใครนะครับสนใจอยากจะไปดูซิว่าเฮ้ยกลิ่นมันเป็นยังไงวะพี่เป้ก็บอกว่าแบบนั้นแบบนี้ก็ไปลองดูได้นะครับอยู่กรุงเทพนี่คือไปได้แบบหลากหลายมันมีแบบเคาน์เตอร์เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับสยามนะครับ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับมาทางบางนาก็สามารถที่จะไปได้ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะเมกะบางนาใช่ไหมหรือจะไปทางแบบว่าโอ้โหไปทางบางบัวทองไปทางอะไรเซ็นทรัลเวสเกตอะไรคือไปได้เลยแต่ใครอยู่เชียงใหม่ก็มาได้ที่เมย่านะเขาเปิดสาขาใหม่ใช่ไหมเปิดมาสักพักหนึ่งแล้วก็กระแสตอบรับก็ดีมากๆด้วยหรือว่าจะเดินไปที่ที่เดิมนะครับที่เป็น MITH Boutique นะครับที่นิมมานซอย1ก็ยังไปได้อยู่นะครับก็ยังมีพนักงานต้อนรับอย่างดีนะครับสามารถไปดอมดมกลิ่นได้แล้วไปดูซิว่าอีกกลิ่นนูดเนี่ยมันหอมแบบเย้าๆมันจะเป็นคอนเซปต์แบบ <laughs> อย่างนั้นอย่างว่าหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าแล้วแต่คนจะตีความนะครับและผมเชื่อว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาไม่ได้มาสื่อสารไปในเรื่องของความแบบโป๊เปลือยหรอกครับเขาบอกให้เห็นว่านูดกลิ่นเนี่ยครับที่ Quentin Bisch เนี่ยเขาสื่อสารออกมาเนี่ยเขาพยายามที่จะเผยให้เห็นว่านี่คือตัวแทนความหอมของผิวที่หอมละมุนละไมหอมแบบหน้าซุกหน้าซุนอะไรแบบนี้ครับแล้วมันก็มันคือน้ำหอมตัวหนึ่งที่ผมมองว่ามันคือจะบอกว่าเป็น queen ก็ได้นะ <laughs> จะบอกว่าเป็น king ก็คงไม่ใช่เพราะจริงๆแล้วเนื้อกลิ่นของเขาเนี่ยมันผมว่าถึงมันจะยูนิเซ็กซ์ผมว่ามันก็เหมาะไปทางผู้หญิงซะมากกว่าแต่ใดๆแล้วที่ผมบอกคือผู้ชายอยากจะใช้ได้ครับเอาเลยครับเอาตามที่คุณแบบชื่นชอบหยิบมาใช้ได้สบายๆนะเอาเป็นว่าหากใครนะครับที่สนใจอยากจะไปสัมผัสกับกลิ่นนี้ของ MITH นะครับกับ NUDE เนี่ยก็ไปลองดมกันดูได้เนาะไม่ต้องมาเชื่อผมหรอกฟังเอาแบบดูเอาแบบเพลินๆดูเอาแบบว่าความบันเทิงไปนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับรีวิวตัวนี้ของน้ำหอมจาก MITH NUDE ตัวนี้นะครับฝีไม้ลายมือของ perfumer ชื่อดังนะครับ Quentin Bisch ก็ไปลองกันดูได้ยังไงวันนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเปเป้ด้วยนะจะได้เห็นผมบ่อยๆใน YouTube เนาะเอาเป็นว่ายังไงก็ใครเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามผลงานกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดผมจะมาเล่าความหอมมาสื่อสารความหอมในรูปแบบใดๆติดตามกันเอาไว้วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย